สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงพี่โยธาพาทัวร์ และตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่สาขาวิชาครุศาสตร์โยธานะครับซึ่งอยู่ชั้นสามนะครับตึก ซี บี สาม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี
ใช่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเองครับ
แล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มากันที่สองคนค่ะ
ใช่
เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษอ่าซึ่งหาตัวจับยากมากแต่ตอนนี้เราจับมาได้แล้ว
ครับ จับโอ้โหจับเลยเหรอพี่
ใช่เพื่อสกู๊ปพิเศษของรายการของเรานะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะไปพบกับพี่ใบเฟิร์นกันเลยค่ะ
ใช่ เชิญเลยครับเย
ส้วัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ใบเฟิร์นนะคะ มาจากสาขาวิชาครุศาสตร์โยธาค่ะ เรียนอยู่ชั้นปีที่สามค่ะ
อ่าต้องขออนุญาตถามพี่ใบเฟิร์นสักนิดนึงครับ
ได้ค่ะ
พี่เรียนเป็นหลักสูตรคอบหรือทรบครับ
อ่าพี่เรียนเป็นหลักสูตรคอบค่ะ หรือว่าครุศาสตร์บัณฑิตนั่นเองค่ะ
อ่าแสดงว่าเรียนห้าปีเลยนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
เป็นครูช่างนั่นเอง
อ่าเป็นครู
ใช
อ่า
ช่าง่ นะฮะ
ถูกแล้วค่ะ
นะเริ่มเริ่มแรกเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ใบเฟิร์นเนี่ยพาไปทัวร์ห้องสำคัญสำคัญของแต่ละสาขาวิชาของสาขาวิชาครุศาสตร์โยธา
ของ เนาะ
เราอ่า
นี้
ได้
ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว
ได้ค่ะ
รบกวนพี่ใบเฟิร์นพาไปด้วย
ได้เลย
เริ่ม
เลยครับผม
ค่ะ
ที่แรกกันเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปห้องแรกเลยละกัน
ไปเลยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปทัวร์ที่ห้องแรกก่อนเลยละกันนะคะ
อ่าไปกันเลยครับผม
โอเคค่ะ
อ่าห้องนี้ห้องอะไรครับ
อ่าทางห้องขวามือของเรานะคะ จะเป็นห้อง slope ค่ะก็จะใช้เรียนรวมทรบคอบเนาะแล้วก็ใช้ประชุมกิจกรรมต่างๆของนักศึกษาค่ะ
อ่า ครับ อ่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบจุดเด่นของภาคเราก็คือห้องสำคัญเลยก็ว่าได้
อ่าจุดเด่นที่เป็นห้อง slope เพราะว่ามันเป็น
อาจารย์อะไร
อาจารย์
ผู้ชาย
ขึ้นไป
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 ใช่
นะครับผม
ห้องต่อไปเราก็จะเป็นห้อง teaching ละกัน
ห้อง teaching อ่าอยากรู้เลย
อ่าเพราะว่า เราก็เรียนเกี่ยวกับการเป็นครูด้วยเนาะโดยอย่างพี่เนี่ยหลักสูตรพี่คือคอบใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็เรียนเกี่ยวกับการเป็นครู เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูห้อง
อ่า
teaching กันสักนิดนึง
อ่า นี่ฮะนี่คือเอกลักษณ์ของ
อ่าใช่
ห้อง teaching
จุดเด่นก็คือกำลังสอนอยู่ห้ามรบกวน
ห้ามรบกวน
อ่าตอนนี้ไม่มีใครสอนนะคะรบกวน
อ่า อ่า
ไม่มี
ได้
แต่เราดูได้อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะฮะมา
สอนได้ อ่าโอเคค่ะ
อ่า
อันนี้เข้ามาบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้เพื่อ
ครับ
ให้เราใช้ฝึกสอนจริงๆเลยเนาะ
อืม
อ่าเวลาจะมีกล้อง
กล้องไว้เอาไว้ทำอะไรฮะ
อ่าเอาไว้เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้อัดคลิปวิดีโอของตัวเองในการสอนใช่ไหมคะแล้วก็ให้เราน่ะไปดูย้อนหลัง
ครับ อ่า
เพื่อที่ให้เราพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
ใช
อืม
ใช่ก็จะมีประมาณนี้ซึ่งเราก็จะได้เรียนจริงสอนจริงโดยนักเรียนก็จะเป็นเพื่อนเราอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจารย์ก็จะประเมินจริงๆแบบกระดานบอร์ดหนุนเลย
่ ครับ อ่า ไม่ใช่แค่เรื่องของก่อสร้างโครงสร้างเรื่องของ
ใช่เราเรียนเป็นครูด้วย
การสอนอ่
การสอนก็
ใช
า
่
ต้องมีนะฮะ
ก็เข้ามาเกี่ยวข้องในการเป็นครูช่างโยธานั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับผมแล้ว
กว่าจะผ่านก็คือยากมาก
ผมสงสัยมากเห็นอยู่เต็มกำแพงเลย
อ่ามีรูปพี่ๆสวยๆใช่
อ่
รูปสวยๆห
ไหม
า
ล่อๆกันทุกคน
อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่นพี่ในสาขาเรา
ครับ
ใช่ตอนนี้ น่าจะเป็นค้างอยู่ที่รุ่นพี่นี่แหละหกสี่
อ่า
ใช่นี่คืออาจารย์เขาจะให้งานมาว่าให้เราเนี่ยไปคิดคำคมมาเนาะพร้อมรูปภาพเกี่ยวกับการเป็นครู
อืม
อ่
ครับ
ใช่แล้วก็ให้มาแปะไว้แล้วก็เหมือนเป็นแบบเขาเรียกเป็นโกว่าเราจะทำตามที่เราคิดไว้ได้ไหม
า เครื่องย้ำใจเตือนใจว่าเออเนี่ยฉันมีเป้าหมายแบบนี้แบบนั้นอื่ม
ใช่ ใช
เป็นคติประจำใจเราเลย
ใช่ของเราเลยแล้วก็มาดูว่าถ้าเราเรียนไปแล้วเนี่ยเรายังจะยึดคตินี้ไหมเราสามารถทำตามคติได้หรือเปล่า
เพื่อ ครับ อ่า
ใช่ ค่ะ
ถือว่าเรียกว่าเซตเป้าหมายไว้ล่วง
อืม
ใช
หน้าเลย
จะทำได้ไหม
่
นะครับ
ทำได้หรือเปล่าแม่
ทำได้หรือเปล่า <laughs> แหม
โอเคค่ะ
ประมาณนี้ฮะห้องทีชิ่งนะครับ
ใช่
อ่าเย่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะพาไปดูเขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์แล้วกัน
จุดไคลแม็กซ์เลยนะโอ้โ
ใช
คลาย่แม็กแล้วนะคะ
หแสดงว่ามันต้องน่าสนใจมากอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไปเลยครับ
เออ
คือถ้าเรียนโยธาก็ต้องใช้พื้นที่นี้บ่อยมาก
ไป อ่า
อื ม
เรียกว่า สามในสี่ของชีวิตเด็กโยธาต้องอยู่ห้องนี้
ๆใช่
สามในสี่อ่า
อ่ะเราเราขอบอกว่ามันไม่ใช่ห้องแล้วกันเนาะ
อ่า
อ่ะแอบ spoil
อ่าแอบ spoil นึง
หรือว่า
หรือว่ามันคืออะไร
หรือว่า ไอ้
เรียนบนสนามหญ้าไม่ใช่
อ่า
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
เออ
โอ้ลงไปก็ลงไปก็เป็นสยามสนามหญ้าแล้วนะฮะ
โยธา
เรียนบนคอนกรีตหรือ
ใช่
โอ
เปล่า
โอ้มัน้ก็จะร้อนนิด
ย
เออก็ไป
นึง อย่างนี้เราจะพาไปดูจุดที่เราใช้งานบ่อยๆกันก่อนละกัน
อ่า
ก็คือออกไปทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวโอ้ ตกใจอะไรขนาดนั้นฮะ
ตกใจแรงมาก
แม่
แสงแดดที่แยงตา
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญสาวๆออกก่อนเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่ามันเป็นพื้นที่แบบโล่งกว้างเนาะ
ลมกว้าง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เรา
เจอแดดเจอลม
ใช่คือโยธาต่อให้คุณขาวมาขนาดไหนเนาะถ้าคุณเรียนนี้ก็คือดำเหมือนกัน
อ่า ดำใช่
เพื่อเป็นเครื่องการันตีว่าคุณเรียนโยธา
เรียนโยธา
โยธาใช่
ใช่ค่ะ
พ่อผมก็เหมือนกันพ่อผมออกสายงานบ่อยก็คล้ำเหมือน
อ่า
คล้ำนิดนึง
กัน ใช
อ่า
เนาะอืมใช่อย่างอันนี้ก็คือเป็นโต๊ะที่พวกเราทำเองหมดเลยนะ
่ นะฮะ ครับ
อันนี้เป็นน้องปีสองทำให้น้องปีหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ก็คือพี่ภาคเราอ่ะจะมีการรับน้องตลอดเนาะแล้วก็จะมอบสิ่งต่างๆให้น้อง
ครับ อ๋
อืม
อย่างเราเรียนมาแล้วมันพังบ้างอะไรเงี้ยเราก็ซ่อมให้น้องใช่
อ อ๋ออันนี้คือโต๊ะอะไรครับ
เป็นโต๊ะสำหรับใช้เลื่อยไม้เห็นไหมว่ามันจะมีตัว
อ๋องาน
อ๋อ
ล็อกอะไรแบบนี้
เลื่อย
งานเลื่อยนะฮะ
ใช่เลื่อยไม้ใส่ไม้อะไรแบบนี้ใช้โต๊ะนี้
อ่า
อืมงานไม้
เป็นส่วนใหญ่ใช่แล้วก็อยากจะโชว์ก็คือผลงานข้างหลังเก้าอี้ที่คุณเห็น้คือสาขาเราทำเองหมดเลย
โอ นี่คือผลงานเด็กโยธาล้วนๆเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือใช้ได้จ้ริงนั่งได้จริง
โอ อ่ะงั้นพี่นาโนะเราลองนั่งกันเลยไหมฮะ
นั่งได้จริง
อ่าลองดู
นั่งได้จริงๆลองนั่งดู
เออ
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 นั่งได้จริงนั่งได้จริงนะฮะ
นั่งได้จริงใช้ได้จริง
จริงนะคะทุก
นั่งได้จริง
ค่ะ
คนนั่งได้จริงใช้งานได้
อ่ะ
ใช
จริง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว่ผมลองนั่งบ้าง
อ่าเชิญค่ะ
อ่าพอดีพอดีผมเป็นคนตัวใหญ่นิดนึงนะฮะอ่าเดี๋ยวลองดู
นี่รับน้ำหนักแน่นอนเพราะเราทำเป็นปูนเลย
สองร้อยโลยังรับได้
เดี๋ยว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 
อ๋อ
ร้อยโลพี่ร้อยโลไม่ถึงสองร้อย
อ๋อ อายุน้อย
ก็คือแบบ
เออนะฮะ
ทำแข็งแรงใช้งานได้
อ่าใช่ได้จริงนะ
แข็งแรงใช้งานได้จริงใช่ ตรงนี้มันก็จะเป็นร้านที่เราได้ใช้เรียนวิชาปูนวิชาไม้จะเป็นส่วนใหญ่นะคะซึ่งเราจะเรียนตอนปีหนึ่งเนาะ
ครับ อ่า
ปีหนึ่งมันก็จะมีแบบฉาบปูนก่ออิฐเลื่อยไม้อะไรเงี้ยซึ่ง อ่างานที่เราทำอะอย่างงานไม้อย่างเงี้ยคือเราสามารถนำไปใช้ได้จริง
ครับ
ใช่สมมติอย่างน้องปีหนึ่งทำประดิษฐ์อะไรก็ได้หนึ่งอย่าง แต่ต้องใช้ได้จริง
อ่า
ก็จะมีที่ตั้งโทรศัพท์ที่แกนทิชชู่อะไรประมาณนี้
อ๋อ
อืม
เก้าอี้ด้านนอกที่เราเดินผ่านๆมาก็คือน้องทำเหมือนกัน
ทำเหมือนกัน
ทำหมดเลย
ใช่
ทำเองใช้เอง
ทำเองใช้เอง
โอ้โห
อ่า
ใช่ถูกต้อง
ก็ถือว่าสมกับความเป็นโยธาหรือว่า
ใช่
อืม
สายปฏิบัติดีนะฮะเพราะว่า
ใช่โยธาก็คือสร้างซ่อมทุกอย่างทำหมดเลย
อ่าสร้างซ่อมใช้
แกร่งนะคะสาขานี้แกร่งของจริงอ่า
ใช่
แข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอน
อ่า หลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่เฟิร์นไปแล้วนั้นนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตในสาขาวิชาหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆบุคลากรอาจารย์เพื่อนๆหรือว่าห้องเรียน สถานที่ปฏิบัติการต่างๆในภาควิชาเนี่ยก็รู้สึกได้ว่า มีความครบครันมีความพร้อมเพรียงการสอนของท่านอาจารย์หรือแม้แต่บุคลากรเองก็มีความน่ารักความเอาใจใส่นักศึกษานะคะแล้วก็ตัวเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในสาขาวิชาเองก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอ่าไม่ได้ว่าฉันมาเรียนของฉันคนเดียวอ่าเราก็แบบว่าแบ่งปันให้เพื่อนเราพี่เราน้องเราอ่าเติบโตไปด้วยกันนะคะแล้วก็ บรรยากาศห้องเรียนสถานที่ปฏิบัติการต่างๆก็เอื้ออำนวยทำให้นักศึกษาเนี่ยมีความสุขในการเรียนไปด้วยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนความรู้สึกหลังจากที่ได้ฟังพี่เฟิร์นหรือว่าบรรยากาศที่ได้ไปทัวร์ในสาขาวิชาเนี้ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเริ่มอยากมีความสนใจกันบ้างแล้วล่ะแต่สิบปากว่ามีเท่าตาเห็นใช่ไหมล่ะคะพี่เลยอยากจะขอฝากสาขาวิชาเนี้ยเข้าไปในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆสักหน่อย